โกรธเพื่อนก็ถามดีๆ มึงควรเรียกไอ้ทอง ก็ถามว่าไซแต่หัวข่าวแล้วไอ้ไรได้ไชมึงนี่
ว่าต่อไชล่ะ
ไชเบอร์ใด
ผึ้งไช
ยังบ้าเลยนะ
อย่าไปแหลงนะแก้ว แหลงคนบ้าแหลงคืนก็ไม่จบ กูมากูการแหลงบ้า
นี่กูบ้าเบอร์ใดเตี้ย ต้องกูถามแลที
แล้วกูถามว่าไอ้ไรนี่ที่ไชมึงต่อไชอ่ะ แต่ไชเบอร์ใดอ่ะ ไชนานใช่ไหม นานแล้ว กันแล้วไปเลย
เปรตจัดแม่ แทงตายโหงแล้ว ว่างๆ ไว้นะกับกูนะ มึงรู้จักไหมโถนี่ นี่กริชดินแดงนี่ แม่งพอกับกริชดินแดงนี่ กูแทงหลุดไรเลย รู้จักไหมกริชดินแดงอะ เนี่ยขวานพญาไทอยู่นี่ เอาไหมขวานพญาไทอะ ที่ลงในห้วยขวางนั่น ซอยคุมอยู่กลางอยู่ เชี่ยวกูลงในทำเนียบรัฐบาลเนี่ยตายไงกัน เรารบจริงเปรตได้กันนักหนาของมันกูเกลียด เดี๋ยวแต่วันไหนไหม เดี๋ยวแต่กูแทงไอ้โถสักที แทงเลยต้องคุยแล้ววันนี้ ไม่ได้ วันนี้วันไม่ดี แทงไม่ได้ เดี๋ยวแต่พอวันดีกูแทงเลย แดดแลดวงแลแดดก่อนในวันดีก่อน ให้แทงคนพักแลวัน จะขึ้นบ้านใหม่เดี๋ยว ขวานกูนี่ไม่พักแลวันเลย ของกูเจียงได้ 24 ชั่วโมง เนี่ยก็เรียกว่าขวานเซเว่น
เซเว่นหวัดดีค่ะ จะรับที่หน้าผากสักสองแผลไหมคะ โอกาสหน้าเฉียงใหม่นะคะ
ไอ้แก้วมึงอย่าห้าม เหยียดแม่มึงอย่าห้ามวันนี้ ได้ตายโหงสักที ไอ้แก้วมึงอย่าห้าม ไม่รู้ห้ามเบอร์ใด
บัดกลั้นกว่าบ้าไป
เปรต แทงกูพักแลวัน โบไอ้ทองก็โบพันนี้เป็นนะ ทำไรก็แลวันเป็น มึงคิดแลแก้ว ขนาดแม่ทอง ทำหนำเสเสานี่แลวันเรียบร้อย ยกเดือน 6 ขึ้นอยู่เดือน 9 พอเดือน 10 ผูก ในติมเปรต เจ้าเตกำจำโจ้เจ้าปลวกได้นี่ กูมาของพันนั้นไม่ปรำ ไอ้เรื่องแลดวงแลแต่กูไม่แล เสียเวลา คนเรารู้อยู่นี่ดีกับชั่วอยู่ที่ตัวเราเอง ไปเที่ยวแลดวงอยู่ตลอดแล้ว กูพ่อสั่งมาแต่เอียดๆ ดูว่าของพันนั้นอย่าปรำ หาหอย หาทั้งวันไปเลย ซอย อย่าห่มไห้ ไอ้ที่หมู่บ้าน